สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้วันที่ 14 พ.ศ. 2565 เนาะพี่น้อง ยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง 4 โมงกว่าๆ มาเฮ็ดอาหาร ขึ้นมาอาศัยอยู่เฮือนเอื้อยแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากบ้านฉันน้ำท่วมเนาะ มื้อนี้ได้แกงหน่อไม้ กำลังสิแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง บ่แม่นกำลังสิแกง <laughs> แกงแล้ว นี่จ้ะ ใส่เห็ด เห็ดเข็ม เห็ดเข็มทอง บ่มีผักอันอื่น มีแต่อันผักขา เดี๋ยวซิมเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อว่านัวบ่ เบิ่งเสียงเดือด นัวอยู่ ใส่อีกจักหน่อย ใส่ข้าวเบียร์ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเอาลูกโดดมาใส่กันนะ ใส่ลูกโดดก่อนนะจ๊ะ ลูกโดดมาใส่จักหน่อย ล้างแล้วล่ะพี่น้อง ใส่เทิงขวนมันนี่ล่ะ น่าจะพอแล้วแหละ ใส่ผักขาลงไป ผักอีตู่เฮาบ่มี ใส่แต่ผักขาเนาะพี่น้องเนาะ ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง บ่พอหยังก็ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง นัวแล้วล่ะพี่น้อง พอได้บัดนี้ข่อย โอเค เห็ดสิเปื่อยคักโพดแหมพี่น้อง มันบ่มีบักอือบักบวบใส่เนาะ ใส่ผักขา ผักอีตู่ก็บ่มี น้ำท่วมตายเบิดแล้วพี่น้อง มากินนำกันบัดนี้ <laughs> สองคน สามคน แกงหน่อไม้ ลำบากอยู่พี่น้องตอนนี้ จักยามใดสิได้ลงไปเฮือน บ่ได้ลำบากอาหารการกินหรือว่าอันนี้ดอกพี่น้อง แต่ว่าคิดยากแหมว่ายามใดน้ำสิลดจั่งซี้แหม มันคงสิเป็นอีกเดือนสองเดือนเลยพี่น้อง จักสิใช้ชีวิตอยู่แบบใดเนาะ เกรงใจเอื้อยเพิ่นมาอยู่โดนก็ได้ เดี๋ยวซิมเบิ่งอีกก่อนเด้อ เอา แซ่บแล้วล่ะพี่น้อง มากินนำกันจ้าบัดนี้ มื้อเช้าเฮ็ดอ่อมไก่ เหลืออยู่ ก็สิอุ่นกินนำ แกงหน่อไม้ มาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปยายปนคนชาวเขื่อนเนาะพี่น้อง พอได้เป็นกำลังใจให้กัน ในยามทุกข์ยาก ในยามลำบาก บ่ทิ้งบ่ปากัน ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายปนคนชาวเขื่อนนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะ พอได้เป็นกำลังใจเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มากินแกงหน่อไม้นำกันจ้า บาย